เรามาดูแบบทดสอบข้อ1นะครับโจทย์บอกว่า นำเหล็กและน้ำใส่ภาชนะขนาด 5 ลูกบาศก์เดซิเมตรแล้วปิดฝา เมื่อภาชนะที่อุณหภูมิ 1,000 องศาเซลเซียสเกิดปฏิกิริยาดังนี้ก็คือเหล็กทำปฏิกิริยากับน้ำ นะครับ ได้เป็นไอรอนออกไซด์และก็ก๊าซไฮโดรเจน เมื่อปฏิกิริยาเข้าสู่สมดุล จากการวิเคราะห์พบว่าภายในภาชนะประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจน 1.1 กรัม และไอน้ำ 42.50 กรัม จงคำนวณหาค่าคงที่สมดุลสำหรับปฏิกิริยาที่อุณหภูมิ 1,000 องศาเซลเซียส นะครับ เพราะฉะนั้นเรียนหลักจบมาแล้วว่าเมื่อปฏิกิริยาเข้าสู่สมดุล นะครับ ดังนั้นมวลที่เกิดขึ้นก็คือมวลณภาวะ
สมดุล
สมดุล ดังนั้นหลัก4 concept ก็คือเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงนั้นเราไม่ต้องเขียนแล้วเราเขียนที่สมดุลได้เลยนะครับถ้าเราเขียน concept แรกก็คือเขียนสมการ พันที่สมดุลโจทย์บอกว่ามีก๊าซไฮโดรเจนเกิดขึ้น 1.10 กรัม ก๊าซไฮโดรเจน 1.10 กรัมมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรก่อน เป็นโมลนะครับ ดังนั้นโมลของไฮโดรเจนเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 1.10 หารด้วย
อืม
2 เท่ากับ
5.5 0.55
0.55
55
โมลนะเอา2ตำแหน่งนะครับ หลังจากนั้นโมลของน้ำมวลโมเลกุลเท่าไหร่ 18 เพราะฉะนั้นน้ำเท่ากับกี่โมล 2.36 โมล นะครับเราได้มาแล้วนะครับว่าในส่วนของโมลของไฮโดรเจนกับโมลของ นะเพราะเหล็กจากสมการนะครับที่เราเขียนสมการที่ภาวะสมดุลเหล็กเป็นของแข็งก็ต้องนำมาคิดค่า K ไหมไม่ต้องคิด ไอรอนออกไซด์คิดไหมไม่ต้องคิดนะครับ ดังนั้นน้ำ 2.36 โมล ไฮโดรเจน 0.55 โมล โจทย์บอกว่า นำเหล็กและน้ำใส่ภาชนะขนาด 5 ลูกบาศก์เดซิเมตรนี่ก็คือค่า V ปริมาตร เพราะฉะนั้นแล้วเราเปลี่ยนโมลเป็นความเข้มข้นก็คือ N เท่ากับ CV ส่วน พันแต่เนื่องจากปริมาตรตรงนี้เป็นอะไร dm กำลัง3เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นอะไร
อืม
เป็น 1 ลูกบาศก์เดซิเมตรเพราะ 1,000 ลูกบาศก์เซนเท่ากับ
อืม
1 ลูกบาศก์เดซิเมตรใช่ไหม แล้วถ้าสมมติว่าพี่ใช้ตรงนี้เป็น 1,000 ล่ะ
ตกลงละค่ะ
ได้ไหม พี่ต้องใช้ตัวนี้เท่าไหร่
ค่ะค่ะ
5,000 เหมือนกันนะครับ เพราะก็คือ n เท่ากับ CV ส่วน 1 ดังนั้นเมื่อเปลี่ยนตรงนี้เป็นโมล ต่อ dm กำลัง3ตัวนี้ก็ได้เท่าไหร่ 2.36 หาร
ห้า
5 ตัวนี้ก็ 0.55 หาร 5 ได้เท่ากับ 0.47 โมลต่อลูกบาศก์ เดซิเมตร ตัวนี้ 0.55 หาร 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่
0.11
0.11 โมลต่อลูกบาศก์ เดซิเมตร เมื่อเราได้ ความเข้มข้น ของสารที่ภาวะสมดุลแล้วนะครับ ดังนั้นเรานำมาคิดค่า K ได้ ค่า K จะเท่ากับ ไฮโดรเจน ยกกำลัง 4 หารด้วย H2O ค่า K เท่ากับเท่าไหร่ตัว
ไม่มีใครเปิดน้ำวันนี้
ค่า K เท่ากับเท่าไหร่ เอายกกำลัง4คิดไม่ได้อยู่แล้วคือคิดเลขต้องยกกำลังทีละ2ใช่ไหม
คิดได้
เท่าไหร่ อะไรรุ่นนี้ต้องนั่งคิดนานๆอีกเหรอ
นั่นไง เท่าไหร่
0.0030002
ทำเป็นเลขยกกำลังสิ
แป๊บหนึ่ง
3,002 คูณ 10 กำลัง -8
โคตรเยอะเลยเนี่ย
กี่ตัว
ไม่ตัดเลยสักตัว
32,000 คูณ 10 กำลังตัว 7
นะ
คำตอบคือ
3.0002
-3
3 -3
เท่าไหร่นะ
คูณ 10 กำลัง -4
0.3 เท่าไหร่ตอบดังๆจ้ะ
เหมือนกัน
เท่าไหร่นะ
0.3 เอ้ย3 คูณ 10 ลบ
3.0002 คูณ 10 กำลัง -3
3 คูณก็เท่านั้น3คูณ10กำลังลบ
3
3
เลขโคตรสวยเลย
3.00002
ที่ตรงนี้มันมีหน่วยด้วยนะ ไม่หน่วยเธอก็ต้องเอาหน่วยโมล่าเนี่ยไปยกกำลัง4แล้วคิดเองแต่ว่าปกติแล้วค่า K เนี่ยเขาไม่ค่อยเขียนหน่วยเพราะว่าหน่วยมันจะ
เยอะ
เปลี่ยนแปลงได้นะครับเขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องหน่วยเท่าไหร่นะครับ
Yes yes แบง
อ่ะนั่นคือข้อ 1โอเคนะ
เลยเซเว่น
อ่ะต่อมาดูข้อ2นะครับโจทย์บอกว่า เมื่อเติมไฮโดรเจนและไอโอดีนอย่างละ 0.5 โมล
เล่นโดมิเนียนเล่นมุด
นะครับ ลงในภาชนะขนาด 5 ลูกบาศก์เดซิเมตร
เราหมด
เล่นแต่มุด
นี่คือค่า V
เล่นมุดตาม
ที่อุณหภูมิ 250 องศาเซลเซียส
ไม่ตัวอื่นกูแพ้เลย
เมื่อระบบเข้าสู่ภาวะสมดุล จากการวิเคราะห์พบว่าภายในภาชนะประกอบไปด้วย HI กรดไฮโดรไอโอดิก 0.06 โมล จงคำนวณหาค่าคงที่สมดุล ที่อุณหภูมิ 520 ที่เขากำหนดอุณหภูมิคงที่มาเพราะว่าค่า K มันจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ เพราะอุณหภูมิเปลี่ยนค่าคงที่สมดุลก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้หลักสี่ concept เหมือนเดิมเพราะตรงนี้เขาไม่ได้กำหนดให้เฉพาะค่า สมดุล ของ HI มาเท่านั้นแต่ไม่กำหนดค่าสมดุลของไฮโดรเจนกับไอโอดีนมาให้เรา ดังนั้นเราใช้ concept แรกก่อนก็คือเขียนสมการ อันนี้ดูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมที่ถ้าเขาไม่เขียนสมการให้พวกเราต้องเขียนสมการพอเริ่มต้น เมื่อเติม H ไฮโดรเจนและไอโอดีนอย่างละ 0.5 โมลก็คือเริ่มต้นมีไฮโดรเจนเท่าไหร่ 0.5 และมีไอโอดีน 0.5 มีไฮโดรไอโอดิกเท่าไหร่
อืม
ไม่เกินนะเพราะเริ่มต้นเราเพิ่งใส่ไป เปลี่ยนแปลง แล้วก็สมดุล เมื่อปฏิกิริยาเข้าสู่สมดุลภายในภาชนะประกอบไปด้วยไฮโดรไอโอดิก 0.06 โมลวันที่ศูนย์ที่สมดุลมีตัวนี้ 0.06 โมลแสดงว่าที่ภาวะสมดุลเนี่ยนะครับ HI มีการเปลี่ยนแปลงไป บวก 0.06 โมลไอโอดีนเปลี่ยนแปลงมาเท่าไหร่
ลบ0.0
ตรงนี้
อืม
2 โมลเกิด 0.06 ถ้าตรงนี้ 1 โมลเกิดเท่าไหร่
อืม อืม
ตรงนี้
0.03
0.03 ใช่ไหมเพราะว่า ตรงนี้มันอะไรมันอย่างละ 1 อย่างละ 1 รวมตัวกันต้อง เท่ากับตัวนี้ ตัวนี้ 1 โมลเกิดตัวนี้ 2 โมลใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าใช้ตัวนี้ 0.06 ก็ใช้ไอโอดีนแค่ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะตัวนี้ก็ต้องเป็นลบ 0.03
เออ
วันที่สมดุลไฮโดรเจนเหลือเท่าไหร่ล่ะก็เอาตั้งแต่เริ่มต้นลบที่เปลี่ยนแปลง 0.5 ลบ 0.03
0.47
เพราะฉะนั้นเราหารอะไรหาร 5 เหมือนเดิมก็คือ ทำให้มันเป็นโมล่า ดังนั้นตรงนี้ความเข้มข้นเท่ากับเท่าไหร่ ไฮโดรเจน
0.094
เก้า
0.094 โมลาร์
09
0.094 โมลาร์ ตรงนี้เท่ากับ
0.0
1 2
0.012
โมลาร์นะครับ เพราะเรานำค่าความเข้มข้นมาแทน
ไม่ทำแบบหมด
ในค่า K
ห้า
ที่ไม่ได้
สอง สอง
ไม่ได้
0.01
ยกกำลังสองได้ได้ตรงไหน
4
คำตอบคือ
ไม่รู้
0.016ฮะ
ทำเป็นเลขยกกำลัง
นี่ก็จะคูณ10กำลังลบ 2
ลบหนึ่ง
ลบ2
10 ข้อ